สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับครูอุ้ม thebootymaker วันนี้นะครูอุ้มจะมาสอนเล่นกล้ามท้องนะชื่อท่าว่า hip ups นะคะท่านี้ก็ ง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณปาจะทำให้ดูนะคะเราจะนอนหงายนะคะพร้อมกับเอามือรองสะโพกไว้นะคะเสร็จแล้วเราจะยกขานะจิ้มขึ้นบนเพดานนะคะฮึบแล้วก็เกร็งท้องอย่าให้ก้นกระแทกนะตอนลงฮึบเกร็งท้องดีอย่างนี้เห็นไหมคะเห็นความแบบสั่นไหมเห็นความสั่นเนี่ยคือเวลาเราโฟกัสจริงๆเราไม่ต้องเล่นจำนวนเยอะเลย10 ครั้ง 12 ครั้งก็ถือว่าแบบถ้าเราทำท่าถูกนะ นี่คือท่าถูกนะทีนี้เรามาดูท่าผิดกูเห็นบ่อยมากท่าผิดเป็นไงเหวี่ยงสวิงเห็นไหมก้นกระแทกนะคะถามว่ากล้ามท้องทำงานมันก็ทำงานแหละแต่จริงๆเดี๋ยวมันจะปวดหลังด้วยนะอันนี้คือผิดนะคะไม่ควรทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย